รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขคลุกข่าวทุกวันศุกร์เวลาบ่ายโมง30
สุขคลุกข่าว
นาทีทางช่อง 10 TV แห่งนี้กับพวกเราสองคน ดิฉันนางสาววนิต้าบุญพิษค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาวสุนิต้าอาเวค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นข่าวด้านการพยาบาลของหอพัก Extra Time มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากันนะคะ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า Extra Time เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้เริ่มต้นดำเนินโครงการขึ้นเพื่อที่จะพัฒนานักศึกษาครุศาสตร์ โดยใช้หอพักเป็นฐานนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 โดยมีเป้าหมายในการที่จะทดลองนำร่องกิจกรรมในการพัฒนาหลักสูตรอย่างเต็มรูปแบบนะคะ และสามารถนำมาใช้พัฒนานักศึกษาครูทั้งระบบในปีพ.ศ. 2562 ซึ่งเป็นปีเดียวที่สร้างหอพักเสร็จพอดีนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องอาศัยอยู่ในหอพักเป็นระยะเวลา 3 ปีการศึกษานะคะ
ใช่ค่ะ
โดยระยะเวลาในการอาศัยอยู่ในหอพัก ซึ่งนอกเหนือจากเวลาเรียนตามตารางเรียนปกติของแต่ละวันของนักศึกษาจะได้รับกิจกรรมเสริมนอกเวลาด้วย ก็คือพูดง่ายๆ นักศึกษาจะมีการเรียนพิเศษเพิ่มเติมนอกเหนือจากหลักสูตรปกติด้วยค่ะ ค่ะ จากโครงการดังกล่าวนะคะ คุณวาคิดว่ามันมีผลกระทบอย่างไรกับนักศึกษาบ้างคะ
ค่ะในช่วงแรกนะคะนักศึกษาที่เข้าร่วมระบบ Extra Time เนี่ยมีนักศึกษาบางส่วนที่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับระบบการเรียนการสอนได้ จึงทำให้นอนไม่เพียงพอหรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เนื่องด้วยการเรียนและกิจกรรมต่างๆ และอาจจะปรับตัวแบ่งเวลาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ และเนื่องด้วยการทานอาหารไม่ตรงเวลาจึงทำให้อ่อนเพลียง่าย จึงทำให้ช่วงแรกนั้นมีนักศึกษา Extra Time บางส่วนนะคะ ที่เกิดอาการป่วยง่าย แต่เนื่องด้วยการดูแลของเจ้าหน้าที่หอพักเป็นอย่างดี ทางด้านบริการด้านพยาบาลนั่นเองค่ะ จากเหตุการณ์นี้นะคะ จึงทำให้นักศึกษา Extra Time นั้นประทับใจในการดูแลของเจ้าหน้าที่หอพักเป็นอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมเคสตัวอย่างของนักศึกษาที่ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่หอพัก จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับนักศึกษาตัวอย่างของการป่วยจากหอพักนักศึกษาตึก A นะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววนิดาหิมหลีนะคะ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าตอนที่มีอาการป่วยวันนั้นมันเป็นอาการยังไงเหรอคะ
ตอนนั้นนะคะหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งรีดผ้านะคะ ทุกอย่างปกติหมดเลยนะคะ และหลังจากนั้นมันรู้สึกปวดท้องหนัก พอปวดท้องหนักหนูก็เข้าในห้องน้ำนะคะ และทีนี้เรายังไงนะแบ่ง เพื่อจะให้ ถ่ายท้องหนักออกสะดวก แต่ว่ามันปวดท้องหนักมาก
อ๋อ
แล้วเราเหมือนเรากั้นหายใจแล้วทีนี้มันไม่มีออกซิเจนเข้าไปค่ะทำให้เราเหมือนเกิดอาการช็อกแล้วก็หมดสติลงไปค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีพนักงานหรือเจ้าหน้าที่หอพักมาช่วยยังไงบ้างคะ
ก็มีค่ะ อย่างแรกก็คือพอเรารู้สึกตัวเราตื่นขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆในห้องนะคะ เพื่อนในรูเมทก็ช่วยกันนะคะ แล้วก็ทีนี้เพื่อนคนหนึงก็โทรหาผู้ปกครองหอพัก แล้วทีนี้แป๊บเดียวเองค่ะ ผู้ปกครองหอพักก็ขึ้นมาที่ห้องของห้องของ
คุณ
ดิฉัน แล้วผู้ปกครองหอพักก็โทรหารถพยาบาล และทีนี้รถพยาบาลก็มารับ แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลยะลาค่ะ
ค่ะแล้วอยากทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็การดูแลของหอพักค่ะ
ก็รู้สึกดีมาก รู้สึกตื้นตันใจ แล้วก็รู้สึกขอบคุณ รู้สึกถึงได้ถึงความปลอดภัยที่เราเลือกถูกและแหละที่ได้มาอยู่หอพักนักศึกษา Extra Time ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองหอพักแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันด้วยค่ะ
งั้นก็ขอบคุณนะคะวันนี้นะคะที่ได้มาช่วยให้สัมภาษณ์กับเรานะคะนี่คือบุคคล
ขอบคุณค่ะ
ตัวอย่างของการป่วยจากนักศึกษา Extra Time ตึก A นะคะ ค่ะจากการสัมภาษณ์ข้างต้นนะคะทำให้รู้ว่าระบบ Extra Time หรือเจ้าหน้าที่หอพักนั้นได้ดูแลนักศึกษาทุกคนเท่าเทียมกันเลยนะคะคุณต้า
ค่ะก็จะเห็นได้ว่า ทางหอพักเองก็ให้ความสำคัญกับนักศึกษาทุกคนนะคะค่ะต่อไปเราจะพาไปชมการสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่หอพักนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้อยู่กับพี่เจ้าหน้าที่หอพักนะคะ ที่ดูแลเกี่ยวกับทุกปัญหาของนักศึกษาภายในหอพัก Extra Time นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวให้กับเราหน่อยนะคะ
ครับผมนายอนันต์ดอเลาะนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปกครองหอพักนักศึกษา Extra Time นะครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าสวัสดิการที่บริการให้กับนักศึกษาหอพักนะคะมีอะไรบ้างค่ะ
ครับก็ในส่วนของสวัสดิการต่างๆนะครับที่เราจัดบริการให้กับนักศึกษาที่พักอยู่ในหอพักนะครับก็จะมีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตไร้สายนะครับการบริการน้ำดื่มนะครับมีคอมพิวเตอร์ส่วนกลางนะครับมี ห้อง Learning Space นะครับที่เป็นห้องที่ไว้ให้นักศึกษานะครับก็ไว้ ทำกิจกรรมหรือว่าทำงานกลุ่มนะครับก็มีเจ้าหน้าที่รปภ.ดูแลความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะครับมีแม่บ้านนะครับที่คอยทำความสะอาดพื้นที่ส่วนกลางนะครับมีบริการจ่ายยานะครับจ่ายครุภัณฑ์นะครับแล้วก็มีการส่งต่อผู้ป่วย ไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จะมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบอกไปก็เยอะๆพอสมควรนะครับ
อ๋อค่ะจากที่ได้ฟังพี่เจ้าหน้าที่พูดเมื่อสักครู่นี้ทางเรารู้สึกสนใจในประเด็นหัวข้อของการส่งต่อผู้ป่วยนะคะ อยากทราบว่าสามารถที่จะเข้าไปแจ้งได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ในส่วนของการส่งต่อผู้ป่วยนะครับไปยังโรงพยาบาลนะครับก็จะมีช่องทางหลักๆอยู่ทั้งหมด3ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของไลน์กลุ่มนะครับคือนักศึกษาหอพักอาจจะมีไลน์กลุ่มอยู่ละ หรือไม่ก็ไลน์ส่วนตัวนะครับอันนี้จะเป็นช่องทาง1ช่องทางแรกนะครับที่จะไปเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะครับหรือว่าช่องทางที่2ก็คือนักศึกษาก็สามารถโทรมา เบอร์ส่วนตัวนะครับหรือว่าเบอร์สำนักงานซึ่งหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นักศึกษาก็จะมีอยู่แล้วนะครับในส่วนของ ตอนที่เราปฐมนิเทศนะครับเราก็จะแจ้งหมายเลขโทรศัพท์อะไรต่างๆให้กับนักศึกษาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนที่3ก็คือนักศึกษาสามารถเดินลงมานะครับแจ้งไปที่ห้องสำนักงานนะครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ standby แล้วก็ดูแลให้บริการอยู่นะครับ
ค่ะแล้วอยากจะทราบในส่วนของเจ้าหน้าที่ว่ามีวิธีการรับมือกับนักศึกษาที่ประสบไข้ได้ป่วย มีวิธีการรับมืออย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องตรวจสอบก่อนในเบื้องต้นนะครับว่า ป่วยในระดับไหน จำเป็นที่จะต้องส่งต่อโรงพยาบาลไหมหรือว่าแค่ทานยาหรือว่า ทายาแค่นี้ก็พอละนะครับอันเนี้ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก่อนนะครับไปซักข้อมูลซักถามข้อมูลประวัติอะไรก่อนนะครับถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องส่งจริงๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกรถพยาบาลนะครับเพื่อมารับนักศึกษานะครับ รับจากหอพักนักศึกษาแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับเมื่อถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับหมอทำการรักษาอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะให้รถพยาบาลนะครับนำ นักศึกษาเรานะครับกลับมาที่หออีกทีหนึ่งพอหลังจากนั้นนะครับ ทางผู้ปกครองหอพักก็จะคอย ไป ดูอาการอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดจนกว่านักศึกษาจะหายดี
ค่ะแล้วอยากจะทราบว่าสถิติในแต่ละเดือนในการส่งต่อนักศึกษาที่เจ็บป่วยประมาณกี่รายคะ
ก็จากที่เราเก็บข้อมูลมานะครับเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งนะครับที่จะต้องส่งต่อนักศึกษาไปยังโรงพยาบาลประมาณ4รายครับ4รายต่อเดือน
อยากจะทราบว่าลักษณะอาการส่วนใหญ่เป็นแบบไหนคะ
ครับก็ตั้งแต่ที่เราเปิดทำการหอพักมานะครับมีระยะเวลา1ปีกว่าๆนะครับอาการที่เราส่งต่อนักศึกษาไปยังโรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการที่ไม่รุนแรงนะครับไม่รุนแรง ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของอ่อนเพลียนะครับอ่อนเพลียเนื่องจากว่านักศึกษาอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าทำงานหนักนะครับนอนดึกนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ในส่วนของอาการรุนแรงยังไม่มีนะครับยังไม่มีการส่งต่อยังไม่เคยพบนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่นะคะที่ให้ข้อมูลกับทางเราในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ จากประเด็นข่าวนะคะคุณต้า การดูแลด้านการพยาบาลที่ว่าจริงหรือเจ้าหน้าที่หอพัก Extra Time ดูแลนักศึกษาด้านการพยาบาลเป็นอย่างดี ในส่วนนี้คุณต้าคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นมหาลัยใดใช่ไหมคะคุณวา มันก็มีการบริการหรือสวัสดิการที่ ดีกับนักศึกษาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ใช่แล้วค่ะ
ระบบ Extra Time เนี่ยจะมีการบริการสวัสดิการทางด้านการพยาบาลที่เข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมง
อืม อืม
และอันนี้ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะเรียนหนักแต่มีการบริการที่เหมาะสมและดูแลนักศึกษาและให้ความสำคัญกับนักศึกษาได้เป็นอย่างดี
อืม
อันนี้ต้องชื่นชมเขานะคะ
ค่ะ และหากมีนักเรียนคนใดนะคะ ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมตอนปลาย และต้องการที่จะเป็นครูที่ดีมีศักยภาพ และอยากจะเข้าเรียนในระบบของ Extra Time สามารถนำมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาไปเป็นตัวเลือกในการเข้าเรียนต่อในอุดมศึกษาได้นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะก่อนจบข่าวในวันนี้พวกเราจะพาไปชมความน่ารักของ Girl Group วง SM นะคะที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลตอนนี้ค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราสองคนจากสุขคุกข่าวขอตัวลากันไปก่อน และเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน